สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้อยู่ที่บ้านสวนโซล่าเซลล์ของลูกค้านะครับตรงนี้เป็นระบบ off grid นะครับทั้งปั๊มน้ำแล้วก็ชุดใช้ในบ้านนะครับวันนี้พามาดูระบบนะครับหลังจากที่ติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยไป หลายเดือนแล้วนะครับน่าจะเกินสามเดือนแล้วตอนนี้ลูกค้าเพิ่งได้ใช้ตู้เย็นนะครับก็มา service ระบบหน่อยนะครับมาดูระบบว่าการใช้งานเป็นยังไงชุดนี้เป็นตู้สำเร็จของ Smart Tech นะครับขนาดสองกิโลวัตต์ใช้แผงสี่ร้อยวัตต์เนี่ยสามแผงนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวได้นะครับหลอดไฟได้อยู่แล้วนะครับทีวีได้นะฮะไปดูกันครับผมว่าจะเป็นอย่างไรครับ บริเวณบ้านสวนของลูกค้านะครับตอนนี้เขียวขจีแล้วนะอันนี้คือบ้านลูกค้านะครับ เป็นกลางสวนไม่มีไฟถึงครับโซลาร์เซลล์ที่เราใช้ก็จะเป็นระบบ off grid นะฮะ นี่ครับพืชผลตอนนี้จากที่ได้น้ำมานะครับน้ำก็จะเป็นตัวของ อฝั่งนู้นครับผมนะฮะปั๊ม submerse ขึ้นแท้งนะครับแล้วก็ไล่จากแท้งมาใช้อีกทีนะฮะบริหารจัดการเอาชุดปั๊มและชุดตัวบ้านนี่แยกกันนะครับไปดูข้างในกันนะฮะ ระเบียงบ้านระเบียงบ้านนะครับค่อนข้างสวยนะครับวันนี้ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วครับผม อ่าจะเป็นตู้ตัวนี้นะฮะสังเกตงานติดตั้งนะครับอันนี้ติดตั้งรวมเดินหลอดไฟนะครับให้ ตรงนี้ให้สี่จุดนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟให้สองจุดนะฮะแผงอยู่นู่นครับบน หลังคาห้องน้ำเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะฮะตัวนี้โซล่าบ็อก เอ ซี ดี ซี ครับสองกิโลวัตต์ก็คืออินเวอร์เตอร์สองกิโลวัตต์นะครับอินเวอร์เตอร์ในตู้นี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ในตู้นี้นะฮะ ก่อนหน้านี้ผมพารีวิวชุด สามจุดห้า กิโลวัตต์ไปแล้วตัวนั้นใช้แอร์ได้นะครับ ตัวนี้ครับชุดบ้านสวน standard นะครับตามที่แจ้งไปนะฮะ เอ็ม บี ที ห้าสิบ แอมป์ครับนะฮะอินเวอร์เตอร์นะเกอร์แผง Surge Protection กันฟ้าเบรกเกอร์แบตเตอรี่ชิโน timer ครับ นะฮะแล้วก็ลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้สองร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับสิบสองโวลต์ครับผมนะครับตัวนี้ปลั๊กสำหรับมาจากแผงเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับพัดลมระบายอากาศทำงานปกตินะฮะ อ่า แรงดัน สิบสี่จุดสอง โวลต์นะฮะ แรงดันตัวนี้แบตเต็มครับพี่นะฮะ หน้าตู้หน้าปัดตรงนี้ อ่า สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ สิบสามจุดเก้า สิบสี่จุดหนึ่ง ประมาณนี้ มีจอแสดงผลการกินไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนี้กินอยู่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด วัตต์ครับ นะฮะ นี่ครับมีอะไรบ้างนะฮะ ในห้องนี้มีหลอดไฟหนึ่งหลอดครับผมนะฮะหลอดไฟนะครับหลอดกลมนะครับ หลอดขาดก็หมุนนะครับใส่อันนี้งานติดตั้งครับเดิน ปลั๊กไฟอะไรให้นะฮะนี่ครับตู้เย็นลูกค้าก่อนลูกค้าซื้อก็ปรึกษานะครับให้คำปรึกษาทุกอย่างในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถใช้กับชุดนี้ได้นะครับก่อนหน้านี้ลูกค้าก็ปรึกษาก่อนว่าใช้ชุดแบบไหนดีนะฮะก็ตามงบตามกำลังนะครับถ้าจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะก็ ต้นทุนในการติดตั้งก็สูงขึ้นนะฮะตัวนี้แบบอินเวอร์เตอร์ครับซัมซุงนะฮะ เจ็ดจุดสาม คิว นะครับ อ่า ตัวนี้ นะฮะให้เปิดให้ดูแตงโมนะฮะใช้งานได้ปกติสอง สองประตูครับตัวนี้สองประตูนะฮะนะประตูข้างบนไม่มีไฟอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาต้องการประหยัดไฟนะครับตู้เย็นเมื่อกี้ที่ที่รันอยู่นะครับรวมตู้เย็นเนี่ยห้าสิบกว่าวัตต์นะฮะตอนนี้มันกำลังจะขึ้นแล้วผมเปิดตู้เย็นเมื่อกี้นะ ห้าสิบห้าวัตต์นี่ก็คือการกินไฟเมื่อ อุณหภูมิในตู้เย็นมันปกตินะครับเพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ที่ใช้กับตู้แบบนี้ถ้าเป็นตู้เย็นแบบอินเวอร์เตอร์ได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้หุงข้าวได้เครื่องซักผ้าได้ครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ย การหุงข้าวต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเตาถ่านนะครับอยู่บ้านสวนครัวน้อยๆฝั่งนั้นครับผม มืดนิดนึงนะฮะ ด้านนอกนะฮะปลั๊กไฟตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ปลั๊กไฟ ให้สองจุดครับตรงนี้นะฮะมีสวิตช์ไฟนะครับ เปิดสว่างนะครับ ครับงานติดตั้งก็จะมีชั้นวางแบบนี้ให้นะฮะตู้ไม่ได้วางในพื้นนะครับมีชั้นวางให้แล้วก็ยกตู้มานะฮะแล้วก็มีคอน sumer แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือรวมเดินระบบไฟเลยทั้งงานติดตั้งด้วยเดี๋ยวเราไปดูแผงกันครับ แผงอยู่ด้านบนนะครับแผงเนี่ยอยู่ด้านบนเป็นแผงสี่ร้อยวัตต์นะโมโนสามแผงนะครับต่อขนานกันมาสายลงมาตรงนี้นะฮะใช้ ชุดรางยึดนะครับแบบมาตรฐานนะครับบนหลังคาเพื่อให้ถ้าเราวางแนบกับหลังคาไปเลยเนี่ยไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันแผงโซลาร์เซลล์เวลาตากแดดมันจะมีความร้อนอากาศต้อง flow ใต้แผงได้ดีนะครับเพื่อที่จะให้ระบายความร้อนไปในตัวด้วยยิ่งเขาระบายความร้อนได้ดีเขาผลิตไฟยิ่งดีครับไม่ใช่ว่ายิ่งร้อนยิ่งผลิตไฟได้ดีนะฮะด้านล่างแผงต้องระบายความร้อนนะฮะ ลงมาท่อครับ ท่อแผงตามนี้มุดลงดินไปครับผมไปตามนี้ข้างล่างฝังดินไหมนะ ไปโผล่ที่ข้างบ้านโน่นครับผม ท่อขาวขึ้นไปเนี่ยครับ แล้วก็ ลงเข้าไปในบ้านนะฮะ ตรงนี้กราวครับ กราวลงดินตรงนี้นะฮะ มีน้องหมามาต้อนรับนะครับน้องน้ำตาลกับน้องดำใช่ไหมเรียกตามสีนะนะฮะ นี่ครับ นี่บ้านสวนครับผม เผื่อเป็นแบบไอเดียด้วยครับบ้านเป็นโมเดิร์นหนึ่งห้องนะครับแล้วก็มีระเบียงบ้านหลังคายื่นออกมานะฮะ มีไฟข้างนอกเนี่ยมีไฟหนึ่ง นะครับสองแล้วก็ สามจุดอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่ระบบน้ำลูกค้านะครับไม่ได้ใช้ปั๊มนะฮะ นี่ใช้ ฝั่งนู้นครับเป็นปั๊ม submerse ขึ้นแท้งนะฮะแต่กลางวันผมทำให้น้ำที่เปิดเนี่ยมันจะลายตรงจากปั๊มมาด้วยนะครับเคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วลองกดไปติดตามดูนะฮะตรงนี้ก็เป็น จากตรงจากปั๊มด้วยในช่วงกลางวันครับ มีมีมีระบบจัดการระบบเอานะฮะแล้วก็ช่วงที่เราไม่ได้ใช้ใช้ก๊อกพวกนี้น้ำก็จะไปเติมที่แท้งไว้อยู่แล้วนะครับตอนเย็นก็ใช้น้ำจากแท้ง นะครับพื้นที่ประมาณนี้ครับผม พื้นที่ลูกค้าใหญ่พอสมควรนะครับ นะครับตู้นี้นะครับทาง Smart Tech เนี่ยจำหน่ายถ้าเฉพาะตู้นะ สำหรับใครที่เอาไปติดตั้งเองนะครับเราต่อขนานแผงมาสามแผงนะครับแล้วก็สายแผงเดินเข้ามาต่อปลั๊กเข้าตรงนี้นะครับเปิดระบบใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานด้วยนะฮะการใช้โซล่าเซลล์ไม่ว่าจะเป็นชุดที่แบบ ง่ายง่ายขนาดไหนก็ตามผู้ใช้งานต้องมีพื้นฐานเพราะว่าเขาจ่ายไฟออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับอย่างน้อยต้องเข้าใจว่าแผงบวกลบต่อยังไงขนานแผงยังไงนะครับแล้วข้างตู้เนี่ยค่อนข้างที่จะบอกละเอียดมากนะฮะของ Smart Tech ไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนรุ่นไหนตั้งแต่หนึ่งกิโลวัตต์สองกิโลวัตต์ตอนนี้ก็มีใหม่แล้วนะฮะสาม สองจุดห้ากิโลวัตต์ล่าสุดนะแล้วก็ สามจุดห้า กิโลวัตต์นะฮะก็ลองเข้าไปดูได้นะฮะในแฟนเพจ Facebook บ้านหลังน้อยก็มีลงราคาไว้จะเป็นราคาพิเศษนะครับจะเป็นโปรโปรราคาพิเศษของตอนนี้ล่าสุดเป็นตู้ สองจุดห้า กิโลวัตต์นะฮะลองเข้าไปดูได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Smart Tech เนี่ย จำหน่ายอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับใครสนใจนะครับรายละเอียดสินค้าผมแปะไว้ใต้ใต้คลิปลองกดเข้าไปดูได้นะครับหรือสั่งตรงจากบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเลยก็ได้นะครับตู้นี้รับประกันตู้ให้หนึ่งปีครับผมแต่ว่าเวลามีปัญหาเนี่ย เวลาตู้มีปัญหาตู้เสียหรืออะไรยังไงเนื่องจากตัวนี้ประกอบในไทยครับผมสามารถส่งกลับไปโรงงานได้เลยไปแก้ไขไปเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ charger หรือ แบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถที่จะส่งกลับทั้งตู้ไปได้เลยนะครับหากเป็นเคสที่ทางเราสามารถแก้ไขเองได้ทาง engineer ก็จะคอยต่อสายโทรศัพท์กับเราแล้วบอกว่าให้ปรับตรงไหนตรงไหนนะครับเป็นเคสที่ไม่ไม่หนักมากนะครับไม่ต้องส่งกลับสามารถที่จะเอาไขควงหมุนหรือปรับ ออย่างเช่น sino timer ปรับ แรงดัน ลงมาตรงนั้นขึ้นไปตรงนี้นะครับตรงนี้สามารถที่จะปรับเองได้ทาง engineer ก็แนะนำให้เราปรับเองได้นะครับอืมโอเคอันนี้ประกอบในไทยครับผมงานประกอบในไทยครับอันนี้สเปคนะครับสเปคบอกชัดเจนนะฮะเป็นสกรีนปิดเลยนะครับตรงนี้เป็นปลั๊กสิบสองโวลต์นะฮะต่อปั๊มน้ำสิบสองโวลต์ได้นะหรือว่ากาต้มน้ำสิบสองโวลต์ได้ตรงนี้ปั๊มน้ำสิบสองโวลต์ก็ไม่เกิน ร้อย ร้อยวัตต์ร้อยห้าสิบวัตต์ประมาณนี้นะครับชาร์จมือถือโดยตรงได้ครับตรงนี้ นะครับกรณีเราไม่ต้องดึงไฟจากดึงไฟจากสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ยู เอส บี ครับตรงนี้ชาร์จมือถือชาร์จไฟกรีดยางที่เป็น ยู เอส บี เปิดไฟหลอดไฟ ยู เอส บี ได้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ ใช้อุปกรณ์ที่เป็นปลั๊ก สิบสอง โวลต์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่เติมลมรถมอเตอร์ไซค์จักรยานที่เป็น สิบสอง โวลต์เสียบตรงนี้ได้เลยนะสำหรับงานติดตั้งของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับชุดนี้ไซส์ขนาดนี้นะครับเดินหลอดไฟให้ สี่ จุดนะครับด้านข้างในหนึ่งแล้วก็ข้างนอกสามนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟสองจุดนะฮะแผงโซล่าเซลล์สี่ร้อยวัตต์โมโนสี่แผงนะครับกับตู้ตัวนี้รวม เดินระบบประมาณนี้นะครับบ้านหลังน้อยติดตั้งที่ หกหมื่น กว่าบาทนะครับใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เฟสบุ๊คแฟนเพจ ครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับบริเวณจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดโคราชอุบลราชธานีครับงานติดตั้งรับประกันระบบให้หนึ่งปีแล้วก็มีการดูแลหลังการขายให้ตลอดนะครับหมายถึงว่าอุปกรณ์เสียเครื่องชำรุดระบบมีปัญหาท่านโทรแจ้งได้เลยนะครับไม่ว่าจะหมดประกันแล้วเราก็ยังดูแลให้นะครับเสียแค่ค่าใช้จ่ายระหว่างงานซ่อมแล้วก็ค่าเดินทางตามปกตินะครับก็คือระบบโซล่าเซลล์เนี่ยเวลาเราติดตั้งไม่ว่าจะติดตั้งใช้งานเองหรือติดตั้งกับ ทีมติดตั้งก็ตามมันต้องดูแลไปตลอดครับไม่ใช่ว่าติดตั้งหนึ่งปีหมดประกันแล้วมันจะใช้งานได้ตลอดโดยที่เราไม่ต้องดูแลอะไรมันเลยนะครับมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต้องดูแลไม่ว่าแผงเนี่ยก็ต้องเช็ดนะครับถ้า ถ้ามันฝุ่นเกาะมามากๆเนี่ยสถานที่ที่เราอยู่เนี่ยมีฝุ่นมากๆฝุ่นเขรอะเลยเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดนะครับการเช็ดแผงที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงเย็นๆนะครับหลังห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับหกโมงเย็นประมาณนั้นการเช็ดแผงก็คือเอาไม้ม็อบถูเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งถ้ามันสูงมากยากต่อการเช็ดแผงยากต่อการ service อันนี้เราก็ลองพิจารณาดูอีกทีนะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ